หลายคนเนี่ยที่ดูดวงแล้วเนี่ยพิธีกรรมในการแก้เรื่องดวงนะมันมีเยอะแยะ แต่สำหรับที่อาจารย์เรียนแล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านจะสอนให้ตักบาตรและปล่อยปลา หรือปล่อยนกก็ได้จริงๆทำไมถึงปล่อยปลา ทำไมถึงปล่อยนก เพราะว่าเป็นการให้อภัยทานสัตว์ ที่เกิดขึ้น จริงๆอาจารย์ก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก พูดตามหลัก แต่สมัยก่อนแล้วเนี่ย อาจารย์ดูหนังเรื่องพิภพมัจจุราช แล้วก็มีสุวรรณในตัวบัญชี ตอนนี้สุวรรณเนี่ย เขาเวลาดูว่าคนนี้จะถึงฆาตนะอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าคนที่ถึงฆาตแล้วเนี่ย มันไปปล่อยปลา ปรากฏสุวรรณกับมันบอกว่า ไปเอาดวงวิญญาณนั้นไม่ได้ เพราะ ปลาขวางทาง ไม่เอาไปดวงวิญญาณ ตัวท่านพญายมบอกว่า อย่างนั้นแสดงว่า เขายังไม่ถึงเวลาอายุไข มีการเลื่อนอายุอะไรเพราะการทำบุญเกิดขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องในหนังที่สมัยก่อน20 ปีเรื่องหนังพิภพมัจจุราช เล่น ตอนเป็นเด็กเราก็ดู เพราะความดูหนัง ตอนนี้ปรากฏว่า เราก็ยังไม่เชื่อ 100% ทั้งหมด ก็ไปดูกฎแห่งกรรมของอาจารย์ทอเหลียงพิบูล ซึ่งกฎแห่งกรรม ท่านอาจารย์ทอเหลียงพิบูลแล้วเนี่ย ท่านเป็น ผู้สืบคนในเรื่องของกฎแห่งกรรมเขียนว่าใครทำกรรมอะไรกฎแห่งกรรมอะไรตลอดเวลา ในยุคของอาจารย์เนี่ย ท่านอาจารย์ทอเหลียงพิบูลเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องนี้เป็นอย่างมาก และเขียนเล่าประสบการณ์ของแต่ละคน ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคนหัวขาด มองเห็นคนหัวขาดทำยังไง แก้ดวงชะตาเป็นยังไง กรรมหลีกเลี่ยงได้อย่างกรรมเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้น ก็จะมีอยู่คนคนหนึ่งในหนังสือของอาจารย์ทอหลิงวิบูลย์ที่เขียนไว้อยู่ตอนหนึ่งว่า ผู้ชายคนคนหนึ่งเนี่ย อาจารย์จำชื่อไม่ได้ ในหนังสือท่านเขียนไว้ว่าผู้ชายคนนี้ป่วย แล้วก็ ญาติพี่น้องเนี่ย เอาปลามาให้ปล่อยที่โรงพยาบาล อธิษฐานจิตและปล่อยปลาไป ไอ้ดวงวิญญาณคนที่ป่วยเนี่ย เกิดถอดออกไปได้ แล้วก็ถึงกฎแห่งกรรมที่เกิดขึ้นเขาบอกเขาพบยมบาลหรือต่างๆในหนังสือที่ท่านเขียนไว้ และชีวิตก็ผ่านมาได้ด้วยคือ ตอนที่ป่วยอยู่ เขาได้ปล่อยปลาเพราะญาติพี่น้องเอามาให้ปล่อย เป็นจำนวนหนึ่งประมาณเท่าอายุของเขา ปรากฏว่า มีปลาเนี่ย เป็นตัวนำทางที่ให้กลับมายังโลกมนุษย์ และพญายมบอกว่า ต่อชีวิตให้ เพื่อมาสร้างกุศล ที่เกิดขึ้น หลายตอนของท่านอาจารย์ทอหลิงวิบูลย์เขียนเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ในเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วมาเป็นพูดง่าย ตายและรอด แต่นี้บังเจออาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนวิชาเกี่ยวกับโหราศาสตร์ ท่านก็ยึดหลักปลาเป็นหลักเหมือนกัน ว่าการแก้ดวงชะตาคน ก็ให้ปล่อยสัตว์ แต่ท่านแก้ถือตามมหาทักษา วันไหนที่ปล่อยอะไรวันไหนที่จะปล่อยอะไร ตามตำรา ซึ่งคิดว่าอาจารย์ก็ใช้มันอย่างนี้มาตลอด แต่ก็ได้ผลตลอด เพราะว่าการอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์ ตามกำลังของมหาทักษาแล้ว ต่างเลิกยาง เหมือนกับว่าเราคิดพิจารณาง่ายๆว่า เราไปหาหมอเป็นไข้ ต้องกินยาแก้อักเสบเท่าไหร่ กินยาแก้ไข้กี่เม็ด กินยาแก้อักเสบจนหมดครบวาระ การปล่อยปลาก็คือตามตำรามหาทักษาก็ถือตามวาระ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วเนี่ย มันอยู่ที่ผู้ที่จะไปจ่ายเองผู้ไปปล่อยปลาเอง ถือว่าเป็นกุศลผลบุญกับเขา และการที่อาจารย์ดูมาอย่างนี้ตลอดจนได้เจออาจารย์อีกท่านหนึ่งคือหลวงพ่อขาววัดถ้ำโพธิญาณ ท่านก็นั่งดูท่านบอกนี่แหละใช่ การแก้เคล็ดที่ถูกต้อง สำหรับในเรื่องของ อภัยทานชีวิตสัตว์ และครูบาอาจารย์หลายท่านที่อาจารย์เจอคือพระภิกษุสงฆ์ท่านก็บอกว่าทำอย่างนั้นถูกต้องแล้ว จริงๆการแก้เคล็ดของดวงดาวแล้วเนี่ย อาจารย์เรียนมาเยอะไม่ว่าการทำกระบะกระทงรับดาวสวดรับดาวอะไรต่างๆ แต่ด้วยยุคภาวะและเศรษฐกิจ ต่างๆที่เกิดขึ้น ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น การปล่อยสัตว์ ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกที่สุด และที่ควรทำเพียงแต่ว่า เราควรจะรู้จัก แห่งวาระ ว่าทำให้ถูกต้องตามฤกษ์ยามเวลาวันนั้น ทุกคนเข้าใจจังเข้าใจ หลายคนมาพูดว่าก็หนูปล่อยแล้วนี่คะ เมื่อวานนี้หนูก็เพิ่งปล่อย มันปล่อยทุกบางคนก็บอกหนูปล่อยทุกเดือนผมก็ปล่อยทุกเดือนครับแต่ทำไมไม่ได้ผล ในการวิเคราะห์ของโหราศาสตร์แล้วเนี่ย คุณปล่อยทุกวันได้กุศล ได้ผลบุญ ได้สิ่งที่แน่นอนเกิดขึ้น แต่ คุณปล่อยไม่ถูกต้องตรงที่ว่า ตรงเวลา จำนวนปลา ว่าควรจะปล่อยเท่าไหร่ เหมือนกับเรากินยา กิน3 มื้อ เช้าเที่ยงเย็นก่อนอาหารหลังอาหารจำนวนยากี่เม็ด การปล่อยปลาให้แก้เคราะห์ชะตาให้หนักเป็นเบา ก็ต้องควรปล่อยวันไหน นะจำนวนปลาเท่าไหร่ ให้ตรงกับดวงดาวองค์นั้นในมหาทักษารักษานั้นอยู่ นี่คือเคล็ดวิชาที่ไม่ได้เสียเงินเสียทองมากเพียงแต่ขอให้ทุกคนได้รู้ว่า ตัวเองจะต้องปล่อยปลาจำนวนเท่าไหร่วันไหนวันที่เท่าไหร่ให้ถูกต้องเหมือนตำรายาที่เราจะต้องกินยา นั้น แต่ถ้าใครทำถูกต้อง ชีวิตที่ได้รับจากเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจากดวงดาวทั้งหลายที่เกิดขึ้น ก็ย่อมเกิดหนักเป็นเบาได้นี่แหละคือกุศลที่อาจารย์มองอย่างแท้จริง
โอเคครับ